อยโดดไปอีกจ้ะ ไม่เอาส้มไม่เอาส้ม โอ้ยอยากได้ก้อนทอง ซองแดงมาอีกแล้ว โอ้โห ดูแล้ววันนี้จะจบเกมไวนะทุกคน เพราะว่าเข้าช่ำขนาดนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกมวัวทองนะจ๊ะ Fortune ออกของค่ายสล็อต พี จี นะ วันนี้มีทุนมาทั้งหมด อู้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลขสวยทุกคน อยู่กับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะจ๊ะพี่ๆวันนี้ มาจ้ะ ก้อนแรกมาเลยจ้ะ อู้ รางวัลก้อนโตด้วยนะ เก้าพัน เกินไปมันเวอร์มากทุกคน โอ้ย เบ็ดเก้าสิบนะจ๊ะ ไป จัดไปเก้า อุ๊ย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 โดดไหมล่ะ โดดอ่อนโดดอีกแล้วจ้ะพี่จ๋า เกินไปมาก มา มา มันจะเข้าที่ฟรีรอบไหนอะ เรียบร้อยจะซองแดงเข้า ซองแดงมาแล้วจ้า มาอีกเก้าพันจ้ะทุกคน เรียบร้อยโดดไปอีกจ้ะ ไม่เอาส้มไม่เอาส้ม โอ้ยอยากได้ก้อนทอง ซองแดงมาอีกแล้ว โอ้โห ดูแล้ววันนี้จะจบเกมไวนะทุกคน เพราะว่าเข้าช่ำขนาดนี้ คงจะอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นจ้ะ ไป ไป เอ้า แกโดดเกิน โดดอะไรขนาดนี้อะทุกคน มันจะจึ้งไปไหมล่ะ ฮะ ไม่เอาส้มนะ อยากได้ก้อนเงินก้อนทองอะไรอย่างเงี้ย ซองแดงอีกก็ได้จ้า มาอีกเก้าพันจ้ะเพื่อนๆ เฮ้ย อะไร ตั้งออโต้ไปแค่สิบทีหรือเปล่าเมื่อกี้ โดดไม่หยุดเลยนะ มาอีกเก้าพันจ้ะ ช่ำเกิน มา สองที เฮ้ย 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 เอาอีกจ้ะ โอ้โห พอเลย ขอก้อนนี้แหละ ขอก้อนนี้แหละ อื้อหือ ทำไมไม่เข้านะ หรือจะพุ ก็ยังไม่ใช่ หรือโหยไม่เอาอันนี้นะ โอ้โหย น้อยมากทุกคน โอเค ยังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้เลยละกัน จบไปด้วยรางวัลก้อนสุดท้ายนะจ๊ะ ก้อนทองเข้าจ้ะ สองพันเจ็ด โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องน้องเหมียวหง่าวด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย